Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับ ผมโก้เพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมมีรถดีๆมาเสนอ FC อีกเช่นเคย ผมหยิบจับ Eco Car หล่อๆ รุ่นใหม่ๆ สวยๆ ไมล์น้อยๆ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ามันคือรุ่นอะไร 2019 Toyota Yaris Ativ 1.2 mid เลขไมล์ 30,000 เจ้า Yaris คันนี้นะครับ เป็นสีเทาดำสวยๆ เป็นโฉมใหม่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง บริเวณโคมไฟหน้านะครับ เป็นแบบ multi-reflector สวยใสเต็มเบ้าเลย ตรงกลาง เป็นโลโก้โตโยต้าสวยๆ พร้อมกับแถบโครเมียม 2 เส้นบริเวณนี้นะครับ เป็นดีไซน์ใหม่ของเจ้า Yaris บริเวณนี้เป็นสี piano black นะครับ สีดำเงาๆ มาดูโคมไฟฝั่งขวาสวยใสเดิมจากโรงงาน ไมล์ 30,000ครับ จะเอาอะไรมาก มันสวยจริงๆ ใสมากๆ บริเวณกระจังหน้านะครับ เป็นสีดำด้านเต็มแบบนี้เลย ด้านล่างนะครับ จะมีสีแดงคาดเพิ่มความสปอร์ตให้กับกระจังหน้า ชุดแต่งติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ มาดูที่บริเวณล้อเลยครับ บริเวณล้อเป็นล้ออัลลอยปัดเงา two-tone 15 นิ้วนะครับ สเปคของยางจะเป็น 185 60 R15 นี่ล้อแม็ก two-tone สวยๆ ไม่เคยขับเบียดฟุตบาทมาเลยครับ เดิมจริงๆ พอวิ่งแค่ 30,000 โล โช้คต้นเดิมจากโรงงาน กระจกข้างนะครับ มีไฟกระพริบเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวแบบนี้ บริเวณมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ กระจกเดิมจากโตโยต้า นี่ครับจะมีสเกิร์ตฝั่งนี้มาแบบนี้เลย มาดูที่บริเวณด้านหลังเลยครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED ติดตั้งสปอยเลอร์ด้านบน ด้านล่างมีสเกิร์ตพร้อมไฟทับทิม2ซ้ายและขวาแบบนี้นะครับ หล่อมากๆ โลโก้ Toyota Yaris Ativ เดี๋ยวผมจะเปิดกระโปรงท้ายให้ชมนะครับ เปิดขึ้นมาแล้ว กระโปรงท้ายด้านในนะครับ จะเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระ จะใส่กระเป๋าเดินทางได้ไซส์ใหญ่ 2 ใบเลย แล้วก็มีถาดท้ายแถมมาให้แล้วนะครับ สวยมาก พื้นผิวพรมต่างๆ เดิมๆจากโรงงานนะครับ รถคันนี้ใช้งานน้อยครับ สภาพมันแทบจะเหมือนป้ายแดงเลย บริเวณด้านล่างนะครับ จะเป็นที่เก็บในส่วนของอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินนะครับ จะไม่มียางอะไหล่มาให้ แต่ว่าอุปกรณ์ตัวนี้สามารถช่วยใช้ในยามฉุกเฉินได้ดีเลย มาดูด้านข้างต่อเลยครับ แม็กฝั่งนี้นะครับก็ยังสวยแบบไม่มีรอยเบียดถนนมาเลยนะครับ สวยเดิมจริงๆ ผมพาไปชมด้านในนะครับ เปิดประตูมาแล้วบริเวณแผงประตูนะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งแผง บริเวณนี้เช่นกันครับแล้วก็เปิดกระจกไฟฟ้าได้ที่ตรงนี้ ที่มือจับเป็นสีดำด้านนะครับบริเวณด้านล่างมีลำโพง1ตำแหน่งพร้อมกับที่วางขวดน้ำ บริเวณด้านในเป็นเบาะผ้านะครับที่มีลวดลายของเบาะสวยแบบนี้เลย ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยมาเรียบร้อยแล้วด้านบนมีหัวหมอน3ตำแหน่ง1และ2และ3มีโลโก้ของ ISOFIX ที่บริเวณนี้นะครับนั่นแปลว่ารองรับการติดตั้งคาร์ซีท ผมเข้าไปนั่งด้านในเลย ผมเข้ามาแล้วนะครับ บริเวณพื้นที่ legroom ของผมก็จะเหลือประมาณ1กำปั้น นั่งได้สบายๆไม่อึดอัดครับ มาดูด้านแผงประตูฝั่งนี้นะครับ สวยเดิม บริเวณเบาะด้านหลังจะมีกระเป๋าจิงโจ้อยู่บริเวณนี้นะครับใส่เอกสารได้1ตำแหน่ง เบาะผ้าเย็บได้สีน้ำเงินนะครับบริเวณนี้ สปอร์ตมาก เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าต่อเลย เปิดประตูมาแล้วนะครับบริเวณแผงประตูด้านหน้าเช่นกันเป็นพลาสติกขึ้นรูป บริเวณที่มือเปิดเป็นสีดำด้านนะครับแผงควบคุมบริเวณนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับเป็นออโต้ ต่อกระจกซ้ายและขวาเซ็นทรัลล็อก บริเวณนี้ครับจะเป็น วัสดุด้วยผ้าบุนุ่มนะครับนิ่มมาก ด้านล่างวางขวดน้ำได้1ตำแหน่งพร้อมกับลำโพง เบาะคนขับนะครับจะเป็นระบบแบบปรับมือใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยปรับง่ายๆครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายๆเช่นกัน แผ่นเพจของรถยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมทั้งหมดไม่มีการชนหนักแน่นอน และยิ่งคันนี้ไม่30,000ครับผมบอกเลยว่ากิฟจริงๆ โอเคเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในต่อเลย แผงประตูฝั่งขวานะครับเป็นช่องแอร์1ตำแหน่งบริเวณนี้เป็นสีเงินด้านพ่นสวยๆบริเวณด้านล่างนะครับจะมีอยู่2ปุ่มในส่วนของ บริเวณนี้จะเป็น traction control แล้วก็ idling stop นะครับ พวงมาลัยจะเป็นลักษณะทรง3ก้านแนวสปอร์ต บริเวณด้านล่าง texture ของมันจะเป็นสีเงินด้านพ่น ด้านขอบจะเป็นลวดลายแบบนี้ เวลาจับพวงมาลัยจะกระชับมากครับ โลโก้ตรงกลางโลโก้โตโยต้าสภาพสวยเดิมเยี่ยมครับ ด้านซ้ายมือรองรับตัว multifunction นะครับ บริเวณนี้ ฝั่งขวามือใช้งานรับสายโทรสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยตรงนี้เช่นกัน บริเวณก้านปัดฝั่งซ้ายเป็นก้านปัดน้ำฝน ก้านปัดฝั่งขวาเป็นก้านปรับแสงสว่าง บริเวณเรือนไมล์นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลย สวยมาก เข็มเป็นสีขาวแบบอนาล็อก ฝั่งซ้ายเป็นวัดรอบเครื่องยนต์ ตรงกลางเป็นความเร็ว มีจอดิจิตอลอยู่ด้านล่าง บอกกิโลเมตรที่วิ่ง สถานะเกียร์และเวลา ฝั่งขวามือคือปริมาตรน้ำมันที่มีอยู่ บริเวณตรงกลางนะครับ คอนโซลตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปเช่นกัน ถัดลงมาเป็นเครื่องเสียง เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับของ Toyota ของแท้เลย ใช้งานในส่วนบลูทูธได้ แล้วก็ Apple CarPlay ก็รองรับนะครับ จุดนี้เดี๋ยวผมกดให้ดูปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้หมดเลย ใช้งานง่ายครับ แล้วก็รองรับ USB ด้วย เรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้ในการเสียบ USB ถัดลงมาช่องแอร์2ตำแหน่งใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีแตกหัก ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้หน้าจอแบบดีซีเลยสวยๆเช่นกัน บริเวณด้านล่างจุดนี้จะมีในส่วนของที่วางของนะครับ วางแก้วน้ำได้2ตำแหน่ง เกียร์อัตโนมัติ Super CVTi ของ Toyota หัวเกียร์ยังสวยเดิมแบบนี้ ผมเข้าเกียร์ให้ดูนะครับ ว่าเกียร์ไม่มีการกระตุก เข้าแบบลื่นไหลมากๆ เบรกมือใช้งานได้ปกติเช่นกัน บริเวณเบรกมือบริเวณส่วนนี้จะมีหนังหุ้มด้วยนะครับ เราวางของตรงนี้ได้ ชาร์จไฟที่บริเวณนี้ได้เช่นกัน 12 โวลต์เป็น power outlet ที่พักแขนตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ เปิดออกมาได้ก็จะวางของได้เช่นกัน ลึกพอสมควร คอนโซลฝั่งซ้ายมีช่องแอร์1ตำแหน่งบริเวณนี้ ด้านล่างจะเป็นลิ้นชัก อันนี้แบ่งของวางได้นะครับ แผงประตูฝั่งซ้าย ไม่มีรอยเลย สวยเดิมจริงๆ บริเวณเบาะฝั่งซ้ายเช่นกันครับ เดิมๆ สวยๆ เข็มขัดนิรภัยติดตั้งเรียบร้อยแล้วพร้อมกับปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ ราวมือจับมี4ตำแหน่งหน้า2และหลังอีก2 บริเวณม่านบังแดดนะครับ ใช้งานได้ปกติ เปิดปิดกระจกได้ ไฟส่องสว่าง ซ้ายและขวา บริเวณนี้มีไฟส่องสว่างเช่นกันนะครับ กระจกมองหลังเป็นแบบปรับมือ คันนี้ติดตั้งกล้องหน้ามาเรียบร้อยแล้วที่บริเวณนี้นะครับ ม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารใช้งานได้ปกติ กระจกเปิดปิดได้เช่นกัน ดึงออกได้ปกติ ถุงลมนิรภัยติดตั้งไว้ 2 ตำแหน่งที่พวงมาลัย 1 ตำแหน่ง และบริเวณนี้อีก 1 ตำแหน่งครับ ผมพาไปชมด้านในห้องเครื่องต่อเลย บริเวณห้องเครื่องสะอาดและใหม่มากครับ ไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันเครื่องเลย ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์ไปด้วยนะครับ เราจะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมๆกันว่าเครื่องมีปัญหาอะไรหรือเปล่า รูกลมต่างๆจากโรงงานอยู่เหมือนเดิม ไม่มีการตัดแต่งหรือตัดต่อนะครับ คานหน้าก็อยู่เหมือนเดิม Yaris Ativ คันนี้มาในเครื่องยนต์เบนซิน ขนาด 1.2 ลิตร 1,197 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 92 แรงม้า ด้านเบนซินรองรับนะครับ ตั้งแต่ E 20 91 และ 95 รถของเราเป็นรถยนต์เกรด A นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำกัดสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีเลย ถ้าซื้อไปแล้วเจอนะครับ เรายินดีรับคืน 100% โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปราคาค่าตัวเจ้ายาริสหล่อๆคันนี้นะครับ ว่าราคาค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่กัน ราคาป้ายแดง 579,000 บาท 2019 Toyota Yaris Ativ 1.2 mid เลขไมล์ 30,000 ราคา 410,000 บาท 410,000 บาทครับ คุ้มจริงๆ สภาพรถป้ายแดงแบบนี้และใหม่แค่นี้ ผมบอกเลยครับว่าตัวจริงสวยและใหม่มาก FC ท่านไหนอยากมาเห็นตัวจริงนะครับแวะมาชมได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 หรือว่าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โทรได้เลยที่เบอร์ 098-949-3888 ผมโก้คนดี คนเดิม คนเดียว รอรับสายอยู่นะครับ เจ้าคันนี้นะครับสามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ เริ่มต้นที่ 2.99%ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นเบาๆแค่เพียงเดือนละ 7,000 กว่าบาทครับ ย้ำ 7,000 กว่าบาทครับ ไม่แพงจริงๆกับราคานี้ สุดท้ายนี้นะครับ ผมรบกวน FC ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ คุณโก้ล็อคเป้ารถสวย คุณโก้ล็อคเป้ารถสวย ขอบคุณมากครับ FC ดูคลิปผมจบแล้ว ถ้าสนใจรถยนต์ทักหาผมได้เลยนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีเลย คิดถึงรถมือสอง คิดถึงโก้เพชรยนต์ ขอบคุณครับ